โอเคยางนอกปัจจุบันเนี่ยมี2แบบนะ แบบนี้เป็นได้รับความนิยมเลยเราเรียกว่ายางจุ๊บเลดนะที่เขาเรียกกันอะจุ๊บเลด ก็คือจะไม่มียางใน เข้าใจไหมช่างมิน
ครับอ้าวแล้วอันนี้ไม่ใช่จุ๊บเลสเหรออาจารย์อันนี้จุ๊บ
อ้าว อันนี้จุ๊บ
ครับ
ไอเนี้ยยางจุ๊บเลด
อ๋อ
ไอเนี้ยจุ๊บ
ครับ
อ้าวแล้วเลดแปลว่าไม่มี
ไม่มี
แล้วทำไมยังมีใช่ไหม
ใช่
แล้วเนี่ยเรียกว่าจุ๊บ ใช่ไหมเพราะเราเรียกว่าจุ๊บ
ใช่ แต่นี่เป็น
แต่เนี้ย เราเรียกว่าจุ๊บเลดจริงๆแล้วต้องอ่านว่า
ทูบเลส
tubeless
ทูบเลส
แต่เราเรียกว่า tubeless อย่างนั้นที่ป๋ามินสงสัยไม่แปลกว่าอ้าว tubeless ได้ไงในเมื่อยังมีจุ๊บเติมลมอยู่
ใช่ใช่ถูกต้อง
งั้นแสดงว่าบ้านเราภาษาเราเนี่ย
เรียกไม่ถูก
เรียก งั้นเราเรียกว่า
เพี้ยนไป
tubeless คือยางที่ไม่มียางใน
ก็เหมือนที่เรียกดรัมเบรกกับที่เรียกว่าดัมอ่ะจริงๆมันคือดรัมเบรก
ไม่เป็นไรนะมันยังเสียงเพี้ยนแต่เนี้ยเพี้ยนไปเลย tubeless กับจุ๊บเนี่ยโอเคนะ
อ่ะ
งั้น tubeless คือยางนอกชนิดที่ไม่ต้องมียางในแต่ต้องมีจุ๊บนะ
โอเค ครับผมจุ๊บเติมลม
ต้องมีจุ๊บลม โอเคนะ
ครับผมขอบคุณครับ